ชีวิตยูทูบเบอร์ ต้องเจอเรื่องราวมากมาย ทุกวันเดินสายหาคลิปมาลงให้ได้ จนลืมข้าวคิด ชีวิตสิเป็นจังใด ย้อนว่าอยากได้ คลิปลง YouTube คือเขา ชีวิตยูทูบเบอร์ กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้องอดทนอีหลี เบิ่งคลิปเทิงคอมเมนต์แรงเศร้า หนึ่งพันคนหนอสี่พันชั่วโมงเบิ่งเอา กลัวจะได้ถึงเป้า มันเมื่อยไปเบิดทุกแนว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เจฟ้าเฮ็ดหยังอีกคะเจฟ้าเฮ็ดหยังอีกคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือขนมจีนข้าวปุ้นนะคะเนาะอันนี้ข้าวปุ้นนะคะ ก็ได้ฝากคือกันนะคะ ของฝากคือกันผักก็เก็บมานะคะ เก็บมาแต่ว่าฝักผักน่ะเอามาใส่ถุงแล้วมันเราซ้ำนะคะกับบ่อยากงามปานใดน้ำจิ้มเจฟ้าแต่งน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยบ่ได้สาธิตตอนเฮ็ดนะคะเนาะทุกคนก็ทำเป็น แต่ว่าเจฟ้าสิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องคะก็คือเจฟ้าน่ะ จะทำเป็นเมนูแบบว่าห้ำเมียงนะจ๊ะห้ำใบเหมียงนะคะเนาะ ห้ำใบเหมียงนะคะ เดี๋ยวเจฟ้าจะอันนั้นนะคะ เดี๋ยวเจฟ้าเอาน้ำก่อนแป๊บเดียว เอาแบบง่ายๆเลย สะท้อนบ่ค่ะ นี่ค่ะเจฟ้าได้ใบเมียงมานะคะ อันนี้เป็นใบเมียงนะคะอ่ามาของเวียดนามนะคะ มันจะนุ่มนะคะ มันจะนุ่มนะคะ จะเหนียวจะนุ่มนะคะ จะไม่แข็งแล้วก็ไม่หักนะคะ อันนี้นะคะเนาะเจฟ้าก็ได้มานะคะ นี่ค่ะ ได้มา ของเฮียเพิ่นเอาให้นะคะเฮียที่เจฟ้านับถือนั่นแหละค่ะ สะท้อนบ่คะพี่น้องจ้า สะท้อนบ่คะเจฟ้าก็ได้ใบเมียงมาแล้วนะจ๊ะเจฟ้าก็จะมาแซ่นะคะ บางคนก็แซ่ใส่กับน้ำอุ่นพร้อมนะคะ แต่ว่าเจฟ้าบ่ได้เข้าไปเอาน้ำอุ่นเจฟ้าก็ได้แซ่แต่กับน้ำเย็นนี่แหละนะคะฟ้าจะมาลองห้ำเบิงนะคะ ว่าอ่าท่านออกมาห้ำ <laughs> คุณจักเข้าว่าห้ำบ่คะพันใบเมียงนะคะเนาะหลายหลายภาษาหลายบ้านนะคะ เพิ่นอาจจะบอกคุณจักนะคะ แต่ว่าทางบ้านเจฟ้าเอิ้นห้ำใบ นะคะห้ำใบเหมียงนะคะ ห้ำใบเหมียงนะคะเนาะถ้าว่าเจ๊ฟ้าเอื้อนห้ำใบเหมียงนะคะ อาเจ๊ฟ้าจะเลือกเอานะคะเจ๊ฟ้าจะเลือกเอาผักเด้เพราะว่าอ่ากินผักกินยำยากนะคะก็เลยจะเลือกกินผักตังโอตังชายนี่เจ๊ฟ้าก็บ่ค่อยมักพอปานใดได้พี่น้องนะคะ เจ๊ฟ้าก็บ่ค่อยมักพอปานใดนะคะแต่ว่า เจ๊ฟ้าก็สิเอาใส่นะคะเนาะเมื่อคืนนี้ก็กินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้อ่าถ่ายทำนะคะเพราะว่าอ่า เนื่องจากว่าอ่ามันกลางคืนนะคะ หลอดไฟเจ๊ฟ้าเป็นหลอดหน่อยอยู่ตรงนี้นะคะเจ๊ฟ้าก็เลยบ่ได้ถ่ายทำนะคะ ฟ้าก็เลยมามาอัดคลิปให้นะคะยามกลางวันดีกว่านะคะภาพมันก็จะชัดเจนแบบนี้นะคะพี่น้องจ้า ส่วนมากเจ๊ฟ้าจะซื้อนะคะเป็นอีกแผ่ยี่ห้อหนึ่งเด้นะคะแผ่นมันจะเป็นของอ่าเฮ็ดจากประเทศไทยเท่านี้แหละจะหักจะแตกค่ะเวลาเอามานะคะจะไม่เหนียวไม่นุ่มนะคะ เวลากินนะคะจะเอาเวลามาแซนนี่ก็จะขาดแบบนี้นะคะ เจ๊ฟ้าเลือกผักเพราะว่าอันผักมันเปื่อยเพราะว่าเอามาแล้วอ่าเอื่อยเพิ่นเอาใส่น้ำนะคะเอาใส่น้ำแล้วก็เลยแบบว่า บ่ได้อันอันนี้เนาะค่ะเนาะบ่ได้อ่าเอาออกจากถุงยางนะคะมันก็เลยอยากซ้ำๆได้นิดนึงนะคะ นี่ได้แล้วนะคะนี่เห็นไหม นี่ค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย บ่ขาดค่ะอันนี้แผ่นไม่ขาดเลยนะคะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะแซ่ไว้อีกก่อนนะคะ สะท้อนมาเนาะนะคะก็ลองเบิ่งนะคะว่าจะเป็นจังไดเจ๊ฟ้าอันนี้เรียบร้อยอ่าถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วว่าออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะก็รอดูรอติดตามนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเนาะสลัดสลัดกับแพงนะคะเด้อช่วงนี้เด้อค่ะสลัดแพงนะคะ สลัดนี่แพงมากเลยในตลาดนี่แพงค่ะเขาสู่อาช่วงเทศกาลนี่แพงหมดทุกอย่างบางคนเพิ่นก็จะมีปลา มีปลาเผา มีอย่างแต่ว่าของเจ๊ฟ้าบ่ได้ใส่ปลาเผานะคะเจ๊ฟ้าจะใส่แต่ขนมจีนข้าวปุ้นอย่างเดียวนะคะนี่นะคะเนาะก็คือจะเน้นกินแบบว่าผักแบบนี้นะคะจะเน้นผักมากกว่านะคะเนาะก็คือเลยบ่ได้เผานะจะลองเบิ่งว่าอาจจะเอาแบบคำใหญ่หรือคำหน่อยนะคะเดี๋ยวนะจะลองเห็นลองเบิ่งกันนะคะเดี๋ยวพี่น้องนะคะจะเอาแบบอ่าเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กนะคะออกมาแล้วมันจะสวยไหมหรือว่ายังไงนะคะ พี่น้องจ๋าเจ๊ฟ้าก็บ่เคยได้ห่อแต่ว่าเจ๊ฟ้าเฮ็ดใหญ่ได้อเดี๋ยว จะลองเบิ่งนะคะ เฮ้ยลืม ลืมทำเข้ามาแบบนี้ มามาจะมาลุ้นนำกันว่าอ่าออกมาหน้าตาว่าจะเป็นจังได พอผ่านไหมเนาะทำขายได้ไหมเนาะนี่นะคะ ก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะคะ ก็คือบ่เคยเห็นนะจ๊ะอันนี้ <laughs> เอาไว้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 นะคะแผ่นมันใหญ่โหอัน อันใส่ผักหลายใส่ข้าวปุ้นใส่เส้นหลายโหมันก็เลยอ้วนมันก็เลยใหญ่นะคะพี่น้อง <laughs> ตาอายแต่เนาะอ๋อว่าเป็น โอ้ยจะแบงค่ะ อาจารย์มารุนน้ำจะฝ่ายอีกนะคะลุ้นอีกนะคะว่าอ่าห้ามออกมาแล้วจะเป็นจังไดนะคะเนาะพี่น้องเนาะนะคะลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นกับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ ในช่วงลุ้นเราก็ดูคลิปไปด้วยนะพี่น้องนะคะช่วงนี้นะคะก็ดูคลิปวนไปนะคะเนาะดูคลิปให้กับเพื่อนๆนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋านะคะ อ้าวต่อมานะคะ นี่นะคะห่อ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 ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะเนาะแต่ว่าอยากจะทำคลิปให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะ ว่าวิถีชีวิตของเราทำอะไรบ้างในช่วงแบบวันหยุดแบบนี้นะคะเนาะพี่น้องนะคะ อ่ะ ที่นี่จะบ่ใส่ผักจะบ่ใส่ผักหลายบ่ใส่ขนมจีนหลายนะคะ มันออกมามันจะได้ไม่อ้วน <laughs> มันจะได้ไม่ตรงเต่งนะคะเนาะจะใส่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวนะคะเด้อฝากกับห่อล่องเบิงนะคะจะเอาเป็นชิ้นหน่อยนะคะเด้อ โอ้ยรุ่นรุ่นรุ่นน้ำผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นใจขาดน้ำละ นี่นะคะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะออกมาก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แหละค่ะพี่น้องน้ำอยู่เด้เห็นว่ากระไดเนาะอะไรอีกห่อหนึ่งนะคะจะได้อะไรวิเริ่มแซ่ไว้จะได้ตัดมาที่นี่จะได้ตัดแล้วเอามาโชว์ให้กับพี่น้องเบิ่งนะคะ ก็จะได้โชว์จะได้อ่าอ่าอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะคะน้องพี่น้องจ้าเพื่อสิได้แต่ละคลิปไปได้ของง่ายได้พี่น้อง ก็ หาผักวนไปนะคะห้าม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 ไปนะคะ ก็ใส่ผักลงไปแบบนี้แหละใส่ผักตั้งโอนะคะผักตั้งโอนะคะผักตั้งโอ แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวหาหาหาต้นหอม หาต้นหอมก่อนนะคะต้นหอมหมดแล้วเหรอ ยังไม่ได้ไปเอา ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันด้วยค่ะด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เขามาชมเจ็บฝ่าสรรหามาเราเว่านัวหัวมวนนะคะพี่น้องจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนที่สละเวลามาดีใจได้พี่น้องดีใจที่เพื่อนๆสละเวลามานะคะเดี๋ยวนะเจ๊ฟ้ารออ่ะนี่ก่อนนะคะ ลุ้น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 นั่นเจฟ้าเด้อพี่น้องเด้อว่าเจฟ้าสิเฮ็ดแล้วว่าสิเป็นจังไดลุ้นนะคะพี่น้องจ้า ลุ้นช่วยหน่อยห่อสวยไม่สวย <laughs> เนาะบ่สวยกะยามันเนาะพี่น้องเนาะขอแต่ว่าให้มันน่ากินแม่นบ่คะพี่น้องจ้าเราไม่ได้ทำขาย โอ้ยนี่ห่อนี่ค่ะสวยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากว่าจะได้นะคะกว่าจะได้ออกมาสวยแล้วนี่นะคะพี่ลึกพี่ล่ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพี่ลึกนะคะนี่เจ๊ฟ้าก็จะเอามาเรียงกันมันก็ต้องเป็นแบบว่านะคะอ่าตัวนี้ <laughs> ตัวนี้อุดมสมบูรณ์แห้งเลยพี่น้องจ้าออกว่าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะถึงแม้ว่าจะไม่สวยแต่ว่าน่ารักน่ากินอยู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะตัดให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็นี่ค่ะก็เป็นน้ำจิ้มอ้อยน้ำจิ้มของเจ๊ฟ้านะคะหกแล้วนี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเจ๊ฟ้าตัดก่อนด้วยค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไม่ต้องใช้เขียงนะคะ ตัดแบบนี้เลย แตกไหมเอ่ย แตกไหมเอ่ยไม่แตกนะคะ เอาแบบว่าง่ายๆเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องใส่เขียงใส่อย่างเลยค่ะ เก็บฝากก็จะนะคะเฮ็ดสวยงามออกมาได้อยู่ด้วยค่ะเฮ็ดว่ากระไดนะคะไม่ปานีตปนออะไรหรอกค่ะเอาตามวิถีชีวิตที่เราเคยทำนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า แต่จริงต้องเอาเขียงมาหั่นขี้ขานย่างไปเอาเขียงค่ะพี่น้อง ยูทูบเบอร์นะคะแบบง่ายๆนะคะเนาะ ยูทูบเบอร์แบบง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋าไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะ เอาแบบคือไม่ต้องหาอะไรมาลองเลย อันนี้คือเน้นผักด้วยค่ะพี่น้องเด้อเน้นผักนะคะก็คือบ่ได้เน้นกับก็เลยบ่มีบ่มีปลาเผาใส่นะคะอันนี้ก็คือไม่ได้เน้น กับนะคะเน้นคือแบบว่าผักนะคะ พอเขา ห้ามคาเมียงขนมจีนนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ออกมาก็หน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าสวยงาม สวยงามแต่เฮานี่แหละผู้อื่นเพิ่นบ่ได้ว่างามนำหรอก <laughs> สวยงามเฉพาะเจ๊ฟ้าเองนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ พี่น้องจ๋า ก็นี่ไงคะออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้เอ้ยทำเป็นอยู่นะคะ มาแล้วจ้ามากินน้ำเจ๊ฟ้าจ้าพี่น้องจ้านี่แหละค่ะเจ๊ฟ้าทำเป็นอยู่นะคะห้ามเมียงกันเลยนะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะถ้าหากว่านะคะเออเป็นตะเบิงเป็นตะกักเป็นตะคักถือเอิกถือใจหรือว่าจังใดนะคะเพื่อนๆกะกดไลค์ให้กับเจฟ้าน้ำแน่นะคะยกโป้นะคะให้กับเจฟ้านั่นเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆคะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันที่เขามาชมอย่าลืมนะคะฝากชมโฆษณาให้กับเจฟ้าหน่อยเด้อค่ะเด้อพึ่งพาซึ่งกันและกันแบ่งปันให้กันและกันนะคะพี่น้องจ๋าคลิปนี้จบทำนี่ละค่ะไปแล้วค่ะอันนี้ก็คือนะคะอ่า พันเมียงข้าวปุ้นจ้านะคะมาได้จ้ามากินกับเจฟ้าขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมเจฟ้าสรรหามาเล่าว่าวนัวหัวม่วนคลิปนี้เจฟ้าไปแล้วบ๊ายบายค่ะ